สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูหญิงกับกิจกรรม Coding for Kids เกมเสริมทักษะ by ครูหญิงค่ะ วันนี้คุณครูหญิงจะพาพวกเราไปเล่นเกมค่ะ เกมนั้นก็ชื่อว่า Color Pies นั่นเองนะคะ ซึ่งเกม Color Pie นี้นะคะ เป็นกิจกรรมเพิ่มเติมท้ายบทเรียนของเรานะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. การคิดอย่างเป็นลำดับแล้วลากเส้น 2. เรียนรู้แนวคิดเชิงกระบวนการค่ะ วิธีการเล่นเกมนะคะให้นักเรียนคลิกที่ลิงก์เพื่อเข้าเกม Pies นะคะ ซึ่งลิงก์นี้คุณครูได้ส่งเข้าไปในกลุ่ม LINE ของห้องเรียนแล้วนะคะ มาดูวิธีการเล่นเกม Pie กันนะคะ เงื่อนไขของเราก็คือ เราจะเล่นเกม Color Pie เลเวลที่ 1 ถึงด่านที่ 10 เท่านั้นนะคะ แต่นักเรียนคนไหนจะเล่นมากกว่านั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่เงื่อนไขของคุณครูคือให้นักเรียนเล่นถึงด่านที่ 10 นะคะ เมื่อพร้อมแล้วมาดูวิธีการเล่นกันค่ะ เมื่อเราเข้ามาที่เกม Pie Color Pie แล้วนะคะ ให้นักเรียนคลิกที่ปุ่ม Play เล่นเข้ามาอย่างนี้นะคะ เลือกเลเวลที่ 1 ค่ะ เลือกฐานที่ 1 ค่ะ สังเกตวิธีการเล่นเราดูนะคะ เราเลือกสีที่เหมือนกันลากไปให้ชนกัน โดยไม่ให้เกิดช่องว่างในสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เมื่อเล่นได้สำเร็จ คลิกปุ่ม Play เล่นต่อไปค่ะ เขาจะขึ้นด่าน 2 ให้เรานะคะ เราก็วางแผนเล่นต่อค่ะ สีที่เหมือนกันลากไป อย่างนี้ถ้ามันชนลากใหม่นะคะ อย่าให้เกิดช่องว่างแบบนี้ค่ะ โอเค เกมจะยอมให้ผ่านนะคะ เลเวลที่ 3 ค่ะ เลือกสีที่เหมือนกันแล้วลากไปนะคะ แบบนี้ไม่ให้เกิดช่องว่างนะคะ สำเร็จค่ะ เลเวลที่ 3 แล้วนะคะ ไปต่อค่ะ ในขณะที่นักเรียนเล่นไปเรื่อยๆ อาจจะลืมว่าถึงเลเวลไหนนะคะ เราไม่แน่ใจค่ะ เราย้อนกลับไปดูด้วยลูกศรได้นะคะ ว่าเราถึงเลเวลไหนแล้วนะคะ เล่นไปเรื่อยๆแบบนี้ เอ๊ะ ถึงไหนแล้วนะ ไม่แน่ใจกด Home กลับมาเลือกเลเวลที่ 1 ใหม่ นักเรียนก็จะเห็นว่าเราเล่นถึงเลเวลที่ 10 แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เมื่อได้อย่างนี้แล้ว ให้นักเรียนแคปหน้าจอไว้ค่ะ หรือให้ผู้ปกครองแคปให้ก็ได้นะคะ แคปหน้าจอไว้ เมื่อนักเรียนแคปหน้าจอไว้เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็เตรียมส่งงานค่ะ มาดูกันเลยค่ะ เมื่อนักเรียนเล่นเกมถึงด่านที่ 10 แล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปคู่กับเกมค่ะ แล้วเตรียมส่งให้คุณครูนะคะ แต่มีนักเรียนบางคนบอกว่าหนูยังอยากเล่นต่ออยู่เลยค่ะ เกินด่านที่ 10 ได้ไหมคะ ถ้านักเรียนเล่นเกินด่าน 10 ไปแล้วไม่เป็นไรนะคะ ดีมากเลยที่นักเรียนชอบเล่นนะคะ มันเป็นเกมฝึกทักษะของเราเลยนะคะ เตรียมส่งงานกันค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราได้รูปภาพแล้ว เราไปส่งงานกันค่ะ วิธีการส่งงานนะคะ ก็คลิกที่ลิงก์ส่งงานห้องเรียน Coding ครูหญิงเช่นเคยค่ะ คราวนี้นะคะ มีห้องส่งงานเกิดขึ้นขั้นที่ 1 ให้สังเกตนะคะ เราจะคลิกที่เครื่องหมายบวกในช่องของป.1/1 หรือป.1/2 เข้าให้ถูกห้องด้วยนะคะ ถ้านักเรียนอยู่ 1/1 ก็คลิกเครื่องหมายบวกด้านล่างของ 1/1 อยู่ 1/2 ก็คลิกที่เครื่องหมายบวกด้านล่างของ 1/2 นะคะ จากนั้นจะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะคะ ให้เราพิมพ์ชื่อนามสกุลเลขที่ลงไปนะคะ แบบนี้ตัวอย่างคุณครูยกตัวอย่างชื่อเด็กหญิงขนิษฐา พรมป้อเลขที่ 41 นะคะ จากนั้นเราจะเลือกรูปภาพที่เราได้เซฟเอาไว้ในเครื่องนะคะ เราก็คลิกเลือกตามรูปเลยนะคะ จากนั้นเลือกรูปขึ้นมาค่ะ ที่เราถ่ายไว้ ผลที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อได้รูปภาพแล้ว ก็ต้องคลิกที่ปุ่มส่งนะคะ หรือเครื่องของบางคนจะเป็นคำว่า Public นะคะ เป็นตัวเดียวกันนะคะ ต้องคลิกปุ่มนี้รูปภาพถึงจะขึ้นนะคะ เท่ากับว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะคะ คุณครูก็จะเข้ามาตรวจงานให้นักเรียนอนุมัติการส่งผลงานและให้คะแนนนะคะ เมื่อนักเรียนกลับมาดูอีกครั้งก็จะเห็นผลงานของตัวเองนะคะ จากนั้นคนอื่นๆค่ะ วิธีการต่อไปก็คือคลิกที่เครื่องหมายบวก ต่อท้ายของเพื่อนได้เลยนะคะ เป็นแบบนี้คนต่อต่อไปนะคะ เล่นเกมกันให้สนุกนะคะนักเรียน สรุปเกมเสริมทักษะของเรานะคะ เป็นการแก้ปัญหาที่คิดเป็นขั้นตอนตามลำดับ เรียกว่าการคิดเชิงกระบวนการนั่นเองนะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในการเล่นเกมนะคะ ใครว่าเล่นเกมไม่มีประโยชน์คะ แต่เราต้องเลือกเกมเล่นให้ถูกต้องนะคะ ท่านผู้ปกครองช่วยดูด้วยนะคะ อย่าลืมดูคลิปของคุณครูหญิงแล้วก็กด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูหญิงไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ